สวัสดีครับ พ่อกำนันวันนี้ทำอะไร
ต่อน้ำก่อน
ต่อน้ำนะคะเดี๋ยวเอาเครื่องซักผ้า
น้ำก่อน
มาไว้ด้านนอกนะคะวันนี้ก็ ทำการต่อน้ำนะกำลังวัดอยู่ว่า <laughs> จะต่อตรงไหนนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะเดี๋ยวให้ดูรอบบ้านเนาะวันนี้ก็อากาศแบบ อบอ้าวนิดนึงนะคะร้อนเนาะร้อนนะคะ นี่
นี่พอดีพอดีก็สวย
ข้างบ้านนะคะก็จะ มีลมแต่ก็ยังอบอ้าวอยู่ค่ะเนื่องจากว่าหมอกควันเยอะเนาะหมอกควันเยอะ เนี่ย ก็จะแห้งๆนิดนึงนะคะ แล้วก็อยู่บริเวณนี้กัน นะคะ ตรงนี้เป็นโกดังเก็บของพ่อกำนันนะคะ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ ตรงนู้นก็จะเป็น โซนกินข้าวห้องครัวเนี่ยอันนี้เป็นหลังบ้านนะคะ หลังบ้านที่เราจะต่อกัน ตรงนี้นะคะ ลองดูว่า ต่อน้ำนะ ต่อน้ำนะคะ นี่
เราจะต่อยังไง
ยังนึกไม่ออก
พอดีมันถูก
<laughs> ยังนึกไม่ออก
ต่อเลย
นะ อันไหนทำได้เราก็ทำเองนะ นิดๆหน่อยๆเนาะ กะเอาก่อนนะคะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะคะ FPPFC เนาะอันนี้ หลังบ้านนะคะก็จะปลูกนู่นปลูกนี่ระยงระยางนิดนึงนะคะ นี่คือ โกดังที่นั่งพักผ่อน <laughs> เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะโน่ชอบทำงานพ่อกำนันชอบทำงานนะคะ เนี่ย ตรงโน้นตรงนี้นะคะ ชอบทำงานจุกๆจิกๆไม่ใช่ช่างแต่มีเครื่องไม้เครื่องมือเต็มไปหมดอะค่ะมีทุกอย่างนะ ชอบทำงานเป็นคนทำงานนะคะ นี่ หมอกควันเยอะมากวันนี้นะคะ พูดอยู่เนี่ยคือ จมูกตันนะคะจมูกตันนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนนะคะ นะพี่ FC ทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะด้านหลังก็จะ สวนสับปะรดเหมือนเดิมนะสวนสับปะรดแล้วก็เสาวรสนะคะ เนาะ นี่โซนเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะ ไปชมบรรยากาศรอบบ้านนะคะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบบ้าน นี่เป็นโซนห้องครัว ที่นั่งประจำที่กินข้าวแล้วก็ทำกับข้าวนะคะคือตรงนี้ เนี่ยมะม่วงดกมาก มะม่วงใหญ่นะคะ เนี่ยนะคะห้องครัว จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ตากเสื้อผ้า เนาะ น้องหมานอนสบายเลยค่ะ นอนสบายเลยนะคะ ปอมไปไหนเนี่ย ปอมปอมไปไหนลูก นะ น้องปอมน้องปอม น้องขาวขาวนอนหลับสบายเฉยเลยนะขาวนี่อ้วนใหญ่เลยนะ ขาวอ้วนใหญ่เลยนะ นี่ อาจารย์อีสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะดูโอ้นั่นนั่นนั่น นอนเก่งนะเราอะนู่นปอมปอมก็ออกมานู่นล่ะ เนี่ยปอมปอมตัวป่วนนั่นนี่ก็อาบน้ำให้นะคะยังไม่ได้หวีขนเลย เดี๋ยวต้องเป่าให้แห้ง บ้านต้องปิดประตูไว้ตลอดเพราะว่าเดี๋ยวน้องปอมวิ่งออกนะ ปอมชอบเห่าเดี๋ยวจะวิ่งออกต้องปิดประตูไว้ตลอดนะคะรอบบ้านนะ นี้นะคะ บ้านก็จะติดกับถนนนะ ทางนี้ก็ ไปทางใต้นู่นนะคะ นี่อยู่บ้านอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมนะ โรงแรมที่สูงๆนั่นคือโรงแรมนะที่สูงๆอยู่ตรงนู้นคือโรงแรมนะคะ นี่ ด้านเหนือก็จะมาจากเชียงแสนนะคะก็จะถึงเนาะ ถ้ามาจากเชียงแสนนะคะ นี่ถ้ามาจากเชียงแสนนะจะมาจากทางนี้แล้วก็จะเจอร้านเราอยู่ตรงนี้พอดี นะเนี่ยถ้ามาจากเชียงแสนนะคะจะเป็นโรงแรมนี้ นะ เนี่ยจะเป็นทางร้านเป็นทางบ้านนะคะ เนี่ยห้ามออกมาแค่เปิดตรงนี้ห้ามออกมานะลูก เนี่ยค่ะเนี่ยต้นมะเขือพวงที่บอกว่าเนี่ยค่ะเก็บกินประจำนะคะอยู่ตรงนู้นนะคะ เนี่ยถ้าไปตรงนู้นก็คือเป็นสนามฟุตบอล สนามฟุตบอลนะคะไปปอมเข้าบ้านลูกไปปอมเข้าบ้านลูกมาเร็วเข้าบ้าน ดื้อจังเปิดประตูไม่ได้เลยนะลูก ไปเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวรถชนลูก ไป เข้าบ้านเข้าบ้านนะคะ แม่ก็จะนอนพักผ่อน <laughs> แม่นอนพักผ่อนนะทอผ้าอากาศร้อนมากทุกคน อากาศร้อนนะแม่ก็จะนอน พักผ่อนก่อนนะ นี่ของแม่นะคะ แม่ทอผ้าอยู่ นู่นนะคะ ชวบนู่น สบายใจเลย <laughs> แม่ชอบนอนแบบนี้เขาบอกว่าเย็นดีนะเย็นดีนะ โน่นของเราเป็นตรงโน้นนะคะ นี่ แอบดูคุณยายแป๊บหนึ่งนี่ปั๊มปั๊มเอ๋ยนะคะ อันนี้ มีแผนว่าตรงนี้นะคะจะเป็น ร้านขาย เสื้อผ้านะเดี๋ยวดูอีกทีอันนี้ก็จะเป็น ที่เย็บผ้านะ ที่เย็บผ้าที่รีดผ้านะต่างๆนานา เนาะ ที่เย็บผ้า นี่ค่ะ นู่นก็จะเป็นบ้าน <laughs> บ้านก็จะทรงยาวๆอย่างนี้เลยค่ะ บ้านทรงยาว นะ นี่เลยค่ะเป็นทรงยาวๆอย่างนี้นะคะบ้านชั้นเดี่ยว ทรงยาวนะคะ ไม่ได้ใหญ่โตหรอกค่ะแต่อยู่ด้วยอยู่แล้วอบอุ่นนะมีความสุขนะเป็นบ้านที่ แบบนี้นะคะ โล่งๆนะถ้ามีโอกาส เนาะก็อยากจะทำให้มันสวยๆ <laughs> นะตรงนี้ก็จะเป็นที่กินข้าวประจำทำคลิปประจำคือตรงนี้นะตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ ห้องครัวของเราเนาะห้องครัวด้านข้างในทะลุซ้ายทะลุขวาได้หมดเลยนะ มีห้องครัวมีห้องน้ำนะ นี่ค่ะนี่คือห้องครัวประจำที่ทำคลิปหรือทำอาหารต่างๆนะ ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบบ้านเนาะ นะคะโน่นพ่อกำนันกำลังทำงาน จุกๆจิกๆนะคะ นี่ เล็กๆน้อยๆก็ทำเอานะคะ เมื่อเช้าซักผ้าอยู่เนาะพ่อกำนันก็เห็นแบบ ซักผ้าเข้าออกเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ นั่นเดี๋ยวย้ายเครื่องซักผ้าออกไว้ให้ข้างนอกให้นะเพราะปกติแล้วเครื่องซักผ้าจะอยู่ด้านใน นะ เครื่องซักผ้าอยู่ในบ้าน แล้วก็มีหยอดเหรียญอยู่ด้วย3เครื่องนะคะอยู่บ้านเก่า อยู่บ้านหลังเก่านะคะก็เลย <laughs> ย้ายมาตัวหนึ่งนะ มาข้างบน เอาไว้ใช้
นี่ไม่ไหวว่าตัดที่คมอยู่
คมเนาะแต่สวยนะสวยนะ
เดี๋ยว
ตอนขึ้นบ้านใหม่อะค่ะตอนขึ้นบ้านใหม่อะมี พี่ๆแบบมีพี่เขามาให้นะคะต้นนี้เนาะสวยนะคะสวยออกดอกสวยๆเลยนะคะแต่มันหนามมันค่ะมันคมนะ คมมากเลยนะอันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวพอตัดเล็บตัดหนามมันออก
อัน นี้เป็น ว่านหางจระเข้เนาะ
ปัญหาจระเข้
ว่านหางจระเข้นะคะ เดี๋ยวป้าจะตัดก่อน <laughs> ไม่ไหว ปักขาใช่ไหม <laughs> ขนาดใส่กางเกงยังปักขาเมื่อเช้านะโดนไปเลย 2-3 ทีเลยนะช่วยกันยก
ตกใจหมด
นี่นะคะ ตู้เย็นตู้ซักผ้าขึ้นนะก็เลยขาไปเกี่ยวใส่ <laughs> ปามปาม
ดอกมันก็สวยดี
ต้องตัดออกไม่นั้นเดี๋ยวทิ่มนะ
ตัดเอาเฉพาะปลาย มันหนามออก
โอ้ลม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  ลมเย็นบรรยากาศนะคะ รอบบ้าน
นี่มันหวงดอกมันไม่เคยไปเก็บดอก
<laughs> อันนี้ต้นไม้ไผ่นะไม่ต้นไม้ไผ่เนาะมีลมขึ้นมาหน่อยนึงนะ นี่ โอ้ บรรยากาศดีดี นะ ทำงานไปนะ วันนี้ยังไม่ได้สักคลิปเลยนะคะพอดีออเดอร์เข้าเยอะนิดนึงเนาะปอมปอมมานี่ลูก โอเคนะคะเนาะเดี๋ยวให้ดูรอบบ้านแล้วนะคะนะใครอยากดูอะไรก็เม้นมาได้เลยเนาะนะยินดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปอะค่ะเดี๋ยว อยากให้ รีวิวอะไรนะคะได้เลยเนาะได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายพ่อกำนันนะ